ครับก็ฟันธงให้แล้วนะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับงวดวันที่1กันยายนนะครับปักหลัก10นะครับหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับยังใช้สูตรเก่าสูตรเดิมนะครับผมฟันธงนะครับไปที่เลข7เลข8เลข9นะครับงวดประจำวันที่1กันยายนนะครับปักหลัก10นะครับจับคู่หลักหน่วยตัวเดียวนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจับคู่ให้นะครับ ครับก็สวัสดี คอหวยทุกท่านนะครับที่ดูที่ติดตามกันนะครับ ก็พบกันเหมือนเดิมนะครับเรียนรู้หลักการคำนวณสดสูตรหวยรัฐบาลนะครับแต่ละงวดผมก็จะมีสูตรดีๆนะครับสำหรับคนที่ว่าชอบคิดชอบคำนวณหรือว่าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับมาได้ให้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับเป็นสูตรคำนวณสดนะครับสามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ ก็ก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทุกท่านเลยนะครับที่ดูที่ติดตามกันนะครับงวดที่ผ่านมานะครับน่าจะมีโชคมีลาภกันนะครับทั้ง3ตัวท้ายรางวัลที่1แล้วก็2ตัวล่างนะครับที่ผมฟันธงให้อย่างงวดที่ผ่านมานะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1ปักหลักร้อยผมฟันธงไปที่เลข8ตัวเดียวนะครับถ้าใครได้ติดตามคลิปนะครับไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมฟันธง8ตัวเดียวจริงไหมนะครับแล้วก็สูตร2ตัวล่างเหมือนกันนะครับก็คือ ทั้งบนทั้งล่างนะครับน่าจะมีโชคมีลาภกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นข้อมูล2ตัวล่างนะครับ ผมฟันธงงวดประจำวันที่1กันยายนนะครับ7 8 9นะครับปักหลัก10นะครับให้ติดเลข7เลข8เลข9ไว้นะครับปักหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ3ตัวนี้นะครับให้ติด เอาไว้เลยนะครับ7แล้วก็เลข8แล้วก็เลข9นะครับ3ตัวนะครับ3ตัวมาตัวปักหลัก10นะครับหลักหน่วยตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปผมจะจับคู่ให้ว่าตัวเดียวมาตัวเดียวปักหลักหน่วยได้เลขอะไรนะครับแล้วไปหยิบลอตเตอรี่เผื่อมีโชคมีลาภกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันนะครับหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับที่ดูและติดตามนะครับจงโชคดีนะครับมีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่ๆกันนะครับ ติดตามผมก็คือทางช่อง YouTube นะครับก็คือพิมพ์คำว่าคำนวณสดหวยรัฐบาลนะครับเป็นช่องของผมโดยตรงนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับจะมีสูตรดีๆมีข้อมูลดีๆได้ให้ศึกษาเรียนรู้กันเยอะแยะเลยนะครับสำหรับทุกท่านเลยที่ชอบหลักการคิดหลักการคำนวณนะครับติดตามผมได้เลยนะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์กดติดตามนะครับกดSubscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์กดติดตามนะครับให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปศึกษานะครับ ข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับสูตร2ตัวล่างรัฐบาลนะครับผมจะย้อนหลังให้ดูสัก 2-3 งวดนะครับเวลามันน้อยนะครับสถิติตรงนี้8งวดแล้วนะครับงวดหน้านะครับเป็นงวดที่9ผมก็มั่นใจนะครับ มาดูวิธีคิดหลัก10เลยหลัก10เลยนะครับ ที่มาหลัก10นะครับ วางตอง9ทุกครั้งเลยทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับเป็นโค้ดตายตัวนะครับ999นะครับเลขมงคลนะครับวางทุกครั้งเลยทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ ตำแหน่งแรกที่จะมาบวกกับเลข9ตัวข้างหน้านะครับให้ใช้2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ4บวก0ได้4ดึง4มาวางนะครับหลักพันกับหลัก10นะครับของรางวัลที่1นะครับต่อไปตัวที่จะมาบวกกับเลข9ตัวตรงกลางนะครับให้ใช้หลักหน่วย2ตัวล่างนะครับเป็นเลขอะไรก็ช่างดึงมาวางนะครับ เลข2มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับ บวก4แต้มทุกครั้งนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่1หลักหน่วยเป็นเลข8นะครับอย่าลืมนะครับต้องบวกด้วย4แต้มก่อนทุกครั้งเลยนะครับ เป็นโค้ดตายตัวนะครับต้องบวก4ทุกครั้ง8บวก4ได้12ก็คือ2ดึง2มาวางนะครับอันนี้คือที่มาตัวแปรสำคัญนะครับคือตำแหน่งตรงนี้นะครับหลังจากนั้นให้บวกเป็นแนวตั้งนะครับคู่ใครคู่มันเลยนะครับ4บวก9ได้13ก็คือ3นะครับหลักการคำนวณไม่เอาตัวทดนะครับบวกได้15ก็คือ5บวกได้13ก็คือ3นะครับ9บวก9ได้18ก็คือ8นะครับ2บวก9ได้11ก็คือ1นะครับรวมทั้ง3ตัวนะครับหลังจากนั้น3บวก8ได้11นะครับบวก1เป็น12ก็คือ2นะครับพอได้2นะครับได้เด่นมาแล้วผมจะให้เดินแต้มเพิ่มทีละ1แต้มนะครับเดินให้ได้3ตัวนะครับ2เพิ่ม1เป็น3 3เพิ่ม1เป็น4นะครับจะได้เด่น3ตัวมาตัวก็คือมี2มี3มี4นะครับความน่าจะเป็นน่าจะมาในตำแหน่งหลัก10นะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับคือตำแหน่งตรงนี้ในงวดต่อไปนะครับ มาดูวิธีคิดหลักหน่วยนะครับวางตอง9เหมือนกันนะครับ999นะครับ เลขมงคลนะครับ999วางทุกครั้งเลยนะครับตอง9นะครับตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข9ตัวข้างหน้านะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1ดึงมาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2ดึงมาวางนะครับเลข7มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละผมใช้อยู่3ตำแหน่งนะครับเยอะหน่อยนะครับใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ อย่างวันนี้บวกกันแล้วได้7นะครับบวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับ8บวก9ได้17ก็คือ7นะครับ9บวก9ได้18ก็คือ8นะครับ7บวก9ได้16ก็คือ6หลังจากนั้นให้รวมทั้ง3ตัวนะครับ7บวก8ได้15นะครับก็คือ5นะครับบวก6ได้11ก็คือ1นะครับ ฟันธงไปที่เลข1ตัวเดียวนะครับปักหลักหน่วยนะครับจับคู่เล่นแล้วนะครับหลักหน่วยได้1ตัวเดียวนะครับมาดูวิธีจับคู่นะครับ ตั้งเลข1 3ตัวนะครับจับคู่จะได้3ชุดทุกงวดนะครับเพราะหลัก10 3ตัวมาตัวนะครับหลักหน่วยตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับ ส่วนหลัก10ได้2 3 4นะครับ วางข้างหน้าได้เลยนะครับ2 3แล้วก็4นะครับ2 1 3 1 4 1นะครับจับคู่แล้วจะได้3หาง3เบอร์ทุกงวดนะครับฟันธงนะครับคำนวณวันที่1กรกฎาคมไปออกงวดต่อไปวันที่16กรกฎาคมนะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ2 1นะครับมา2 1นะครับจากสูตรที่เราคำนวณได้นะครับมาตัวแรกเลยนะครับ2 1นะครับ เอามาดูงวดต่อไปนะครับ วางตอง9เหมือนเดิมนะครับ2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ7บวก3ได้10ก็คือ0นะครับ ต่อไปนะครับตัวที่จะมาบวกกับเลข9ตัวตรงกลางนะครับให้ใช้ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ2ตัวล่างนะครับเป็นเลข1ดึงมาวางนะครับก็คือตัวเลขแต่ละงวดนะครับกองสลากตักโลกปิงปองออกมานะครับตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วนะครับแต่ตำแหน่งที่เราใช้มาคำนวณเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับอันนี้คือรางวัลที่1นะครับ2ตัวล่างนะครับ3ตัวหน้านะครับครั้งที่1นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับแล้วก็3ตัวท้ายครั้งที่1 3ตัวท้ายครั้งที่2ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับตำแหน่งนะครับที่เราใช้คำนวณเราก็จะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับวิธีคิดหลัก10นะครับ วางต่อ9เหมือนกันนะครับต่อ999ตัวที่จะมาวางนำบวกกับเลข9ตัวข้างหน้าก็คือให้ใช้หลักพันของรางวัลที่1ดึงมาบวกกับหลัก10ของรางวัลที่1นะครับหลักพันดึงมาบวกกับหลัก10นะครับ7บวก3ได้10ก็คือ0นะครับต่อไปนะครับหลักหน่วย2ตัวล่างเป็นเลข9ดึงมาวางนะครับอย่างงวดนี้เป็นเลข1นะครับหลักหน่วย2ตัวล่างเป็นเลข1ดึงมาวางนะครับก็คือเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับนี่คือหลักการคำนวณนะครับสามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับทุกหลักทุกตำแหน่งมีที่มาแน่นอนนะครับ เลข5มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับบวก4แต้มทุกครั้งนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1บวก4แต้มนะครับเหมือนเดิมนะครับหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1เป็นเลข8นะครับบวก4ได้12ก็คือ2ดึง2มาวางนะครับ อย่างงวดนี้นะครับหลักหน่วยเป็นเลข1นะครับบวกด้วย4แต้มนะครับอย่าลืมนะครับโค้ดตายตัวนะครับ1บวก4ได้5นะครับดึง5มาวางนะครับอันนี้คือที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญนะครับคือตำแหน่งตรงนี้นะครับบวกเป็นแนวตั้งนะครับคู่ใครคู่มันเลยนะครับ0บวก9ได้9นะครับ1บวก9ได้10ก็คือ0นะครับหลักการคำนวณไม่เอาตัวทดอย่างบวกได้10ก็คือ0นะครับบวกได้15ก็คือ5บวกได้18ก็คือ8นะครับก็คือตัวข้างหน้าจะตัดทิ้งทันทีเอาเฉพาะตัวข้างหลังนะครับ5บวก9ได้14ก็คือ4นะครับ รวมทั้ง3ตัวนะครับ9บวก0ได้9บวก4เป็น13ก็คือ3นะครับพอได้3ผมใช้เดินแต้มเพิ่มทีละ1แต้มนะครับ3เพิ่ม1เป็น4 4เพิ่ม1เป็น5นะครับอย่างงวดที่ผ่านมานะครับ บวกแล้วได้2 2เพิ่ม1เป็น3 3เพิ่ม1เป็น4นะครับก็คือเดินแต้มเดินให้ได้3ตัวนะครับ จะได้เด่น3ตัวมาตัวปักหลัก10 2ตัวล่างนะครับมี3มี4มี5นะครับความน่าจะเป็นน่าจะมาในตำแหน่งหลัก10คือตำแหน่งตรงนี้ในงวดต่อไปนะครับมาดูหลักหน่วยนะครับวางตอง9เหมือนเดิมนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับดึงมาวางนะครับแล้วก็ต่อไปให้ใช้ตำแหน่งหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2ดึงมาวางนะครับ อย่างงวดก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับวางตอง9นะครับหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1เป็นเลข8ดึงมาวางนะครับหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับเป็นเลข9ดึงมาวางนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับ2ตำแหน่งนี้ดึงมาวางนะครับเลข6มาได้ยังไงนะครับก็คือผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งจะมีบุคคลบางกลุ่มนะครับเอาข้อมูลตรงนี้ไปซีโรก๊อปปี้นะครับวางตามเพจหนังสือหรือว่าคือผมไม่แนะนำนะครับอยากเรียนรู้ที่มาตำแหน่งตรงนี้ทัก ขอรับข้อมูลกับผมโดยตรงได้นะครับยินดีส่งข้อมูลให้กับทุกท่านเลยนะครับ ID Line นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ ID Line 0832126819นะครับ0832126819ทักขอรับข้อมูลได้เลยนะครับสำหรับคนที่ว่าชอบคิดชอบคำนวณหรือว่าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ งวดนี้ได้6นะครับ บวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับ3บวก9ได้12ก็คือ2 0บวก9ได้9นะครับ6บวก9ได้15ก็คือ5รวมทั้ง3ตัวนะครับ2บวก9ได้11ก็คือ1นะครับ บวก5เป็น6นะครับก็คือฟันธงไปที่เลข6ตัวเดียวนะครับปักหลักหน่วยนะครับ จับคู่เล่นแล้วนะครับหลักหน่วยได้6ตัวเดียวนะครับตั้งเลข6 3ตัวเลยนะครับ ส่วน หลัก10นะครับ ได้3 4 5นะครับ เอาไปวางข้างหน้าได้เลยนะครับ3 4นะครับแล้วก็5 3เบอร์นะครับ3หาง3เบอร์ทุกงวดนะครับแต่ละงวด3 4 3 6 4 6 5 6นะครับคำนวณวันที่16 กรกฎาคมไปออกงวดต่อไปวันที่1 สิงหาคมนะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ46นะครับงวด1 สิงหาคมนะครับ46นะครับจากสูตรที่เราคำนวณได้นะครับมาในชุดที่2นะครับ46นะครับอ่ะมาดูงวดที่ผ่านมานะครับมาเลยนะครับ28มาได้ยังไงเลขสวยด้วยนะครับ28นะครับเลขสวยมากเลยนะครับ สมาชิกก็ได้เฮกันนะครับวางตอง9เหมือนเดิมนะครับ2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ7บวก4ได้11ก็คือ1ดึง1มาวางนะครับต่อไปหลักหน่วย2ตัวล่างเป็นเลข6ดึงมาวาง เลข6ตัวนี้มาได้ยังไงนะครับเป็นตัวแปรสำคัญนะครับก็คือผมใช้หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับอย่าลืมนะครับต้องบวกด้วย4แต้มก่อนทุกครั้งนะครับ2บวก4ได้6ดึง6มาวางนะครับหลังจากนั้นให้บวกเป็นแนวตั้งลงมานะครับแถวใครแถวมันนะครับ1บวก9ได้10คือ0นะครับ6บวก9ได้15คือ5นะครับ6บวก9ได้15คือ5รวมทั้ง3ตัวนะครับ0บวก5ได้5นะครับ5บวก5ได้10ก็คือ0เพิ่ม1เป็น1เพิ่ม1เป็น2นะครับจะได้0 1 2ความน่าจะเป็นนะครับน่าจะมาในตำแหน่งหลัก10 2ตัวล่างในงวดต่อไปคือตำแหน่งตรงนี้นะครับ มาดูหลักหน่วยนะครับ วางตอง9เหมือนเดิมนะครับหลักร้อยของรางวัลที่หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับเป็นเลข4ดึงมาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2เป็นเลข5ดึงมาวาง เลข2มาได้ยังไงนะครับ ผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละนะครับใช้อยู่3ตำแหน่งนะครับใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะครับอย่างงวดนี้ได้2นะครับ บวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับ4บวก9ได้13ก็คือ3 5บวก9ได้14ก็คือ4นะครับ2บวก9ได้11ก็คือ1หลังจากนั้นให้รวมทั้ง3ตัวเลยนะครับ3บวก4ได้7นะครับ7บวก1ก็จะได้8นะครับเด่น8ตัวเดียวปักหลักหน่วยนะครับจับคู่เล่นแล้วนะครับหลักหน่วยได้8ตัวเดียวนะครับตั้งเลข8 3ตัวนะครับ ส่วนหลัก10นะครับฟันธงไปที่เลข012นะครับ0 1แล้วก็2นะครับ3เบอร์นะครับ3หาง3เบอร์ทุกงวดเลยนะครับ จับคู่แล้วนะครับ08 18 28นะครับคำนวณวันที่1นะครับไปออก16สิงหาคมงวดที่ผ่านมาหมาดๆเลยนะครับได้เฮกันอีกแล้วนะครับ28นะครับมา28นะครับเลขสวยมากเลยนะครับ28นะครับ มาในชุดสุดท้ายนะครับ อ่ะ มาดูงวดหน้าแล้วกันนะครับ1กันยายนนะครับอย่าลืมนะครับ ที่ทุกท่านนะครับช่วยกดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเวลาผมมีข้อมูลนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับจะได้ เรียนรู้จะได้ศึกษานะครับก็คือ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์นะครับต่อๆกันด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ1กันยายนนะครับฟันธงให้ก่อนออกเหมือนเดิมนะครับฟันธงไปที่เลข7เลข8เลข9นะครับหยิบลอตเตอรี่นะครับให้ติดเลข7เลข8เอาไว้นะครับงวดประจำวันที่1กันยายนนะครับงวดหน้าจะถึงนี้นะครับ7 8 9นะครับหยิบลอตเตอรี่ให้ติด3ตัวนี้เอาไว้เลยนะครับปักหลัก10นะครับเจาะจงไปที่หลัก10อย่างเดียวนะครับ ฟันธงไปที่หลัก10นะครับเป็นสูตรปักหลักนะครับ7 8 9นะครับให้ติดอยู่ในตำแหน่งหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ วางตอง9เหมือนเดิมนะครับ2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ5บวก6ได้11ก็คือ1ดึง1มาวางนะครับเลข8ดึงมาวางนะครับเลข1มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับเป็นเลขอะไรก็ช่างต้องบวกด้วย4แต้มก่อนทุกครั้งนะครับ7บวก4ได้11ก็คือ1ดึง1มาวางนะครับบวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับ1บวก9ได้10คือ0นะครับ8บวก9ได้17คือ7 1บวก9ได้10ก็คือ0รวมทั้ง3ตัวนะครับ0บวก7ได้7บวก0ก็จะเป็น7นะครับได้7ตัวเดียวบวก1เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับฟันธงไปที่7 8 9นะครับงวด1กันยายนงวดหน้าจะถึงนี้นะครับปักหลัก10ล่างนะครับหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับให้ติดเลข7เลข8เอาไว้เลยนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับส่วนหลักหน่วยตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับตำแหน่งตรงนี้ มีที่มาแน่นอนนะครับผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่3ตำแหน่งนะครับใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็บวกเป็นแนวตั้งลงมานะครับ3บวก9ได้12ก็คือ2นะครับ2บวก9ได้11ก็คือ1นะครับผลลัพธ์ตรงนี้บวก9ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา รวมทั้ง3ตัวนะครับ เลขสวยมากเลยนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับงวดวันที่1กันยายนนะครับฟันธงนะครับหลักหน่วยตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นไปลอยได้เลยเลขสวยมากเลยนะครับงวดหน้าจะถึงนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูล2ตัวล่างรัฐบาลนะครับลองพิจารณาดูนะครับทุกหลักทุกตำแหน่งนะครับมีที่มาแน่นอนนะครับก็คือเราใช้ หลักสถิติมาคำนวณนะครับ ก็คือ ลองพิจารณาดูนะครับ เล่นยังมีหลักการนะครับ ดีกว่าเราไปสุ่มเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล2ตัวล่างนะครับลอง สำหรับคนที่ว่าชอบคิดชอบคำนวณหรือว่าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ ก็คือ ลองพิจารณาดูได้นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนทุกครั้งนะครับ ช่วยกดแชร์กดติดตามกันเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ทางนี้ทางนั้นที่ผมนำเสนอตรงนี้นะครับ ไม่ได้มายุยงหรือว่าส่งเสริมให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ช่วยรัฐบาลกันนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ว่าหวยออกอะไรนะครับ ผมใช้หลักสถิติมาคำนวณนะครับ แต่ผมอยู่ตรงนี้ ผมก็มั่นใจในข้อมูลของผมนะครับ ว่ามันจะเดินดีเดินต่อนะครับ ก็มั่นใจนะครับ งวดหน้าเป็นงวดที่9นะครับ8งวดแล้วข้อมูลตรงนี้นะครับ ยังเดินดีเดินยาวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ทักทางไลน์ได้เลยนะครับ ID ไลน์ 0832126819 นะครับ 0832126819 หรือว่าโทรโดยตรงเบอร์นี้แหละ 0832126819 นะครับ ก็ให้มีความสุขกับการคำนวณนะครับ แล้วก็ให้ถูกรางวัลกันนะครับ ถูกรางวัลใหญ่ๆกัน มีเงินมีทองใช้กันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ